Raft Tycoon นะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ช่างมันนะฮะ I don't care anything นะฮะ เราอยู่ใน Raft Tycoon นะฮะ เกม Raft นะฮะ เกมที่ใครก็ต้องรู้จักนะฮะ รู้จักจากใคร ผมรู้จักจากพี่แป้งนั่นเอง พี่แป้งเล่นเกม Raft ได้มันมาก <coughs> อูไตนะ ซีออกติมันแพรม <coughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น How to get money ดูสิ กดคลิกก็ไม่ได้เงิน เก็บเงินที่นี่หว่า อุ้ย ไปไหนวะน่ะ โอ้ ท้องฟ้าไหมครับ Get some money. เกือบตกละ ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  Egg hunt. Find the hide egg. Where do ต้องใส่ตอนนี้ยังไม่มี วู้ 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 ไม่เอาดีกว่า ไม่เติมนะครับ ไม่เติม เราจะยังไม่เติม Robux นะครับผม เพราะผมขี้เกียจเติมนั่นเอง นะ คำตอบโคตรแจ่ม บอกแล้วนี่มันคำตอบที่แจ่มแมวที่สุด เท่าที่ทุกคนบนโลกเคยได้ยินมา แล้วเราจะไปอัปเกรดอันนั้นต่อ อัปเกรดเอง อู้ เดี๋ยวกลับมา Yes.
โอเค เยี่ยม ไม่เอา ของแต่ละอย่างนี่ไร้สาระจริงๆที่ซื้อมา เวลาตัวช่วย Let's go. ไม่ลืมเก็บ โออีอีอะ และอันใหม่ก็จะลงมาใหม่ อันใหม่มันผุดขึ้นมา อ๋อ ก็จะเลือกอันนี้ใช่ แล้วต่อมาเราก็ต้อง มันในซาหน้าแปลกๆตะกี้ ตุ้ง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  อุ้ย กดผิด กดอัปเกรดก็ได้ กดอัปเกรด เรียบร้อย โห มีอันละพันด้วย ตอนนี้ 365 408 โจะ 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 แล้วก็มาโจะนี่ต่อ โอ้โห ผมรวย ดูดิ โคตรเท่อะ ดรอปไม่ตรงด้วย โอ้โห ฉันรักเกมนี้ กดมีโกลเด้นอัปเกรดตรงนี้ด้วย โอ้โห เตะมัน เตะเป็นลูกบอล อันเนี้ย บรา แต่ทีนี้ตามหลักในนั้นเราก็ต้องได้หลักหมื่น ตุ้ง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  เรียบร้อย รวยแล้ว รวย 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 เงินผมนี่ต่ำสุด แต่ผมนี่เก่งสุด พื้น แหลม วางหมดไม่สนลูกใครนะจังหวะนี้ วางทุกอย่างที่ถูกสุด แบ่งเป็น 2 EP แล้วกันอันนี้ ว้าว บร ว้าว มีออบบี้ให้เล่นด้วย อยู่ไหน ขอลองเล่นออบบี้นี้ซิ ได้ข่าวว่ามันง่ายมาก Interact Interact เนี่ย Interact โอ้ หยิบอะไรไม่ได้เลย ช่างมัน I don't care you ซอมบี้ขอให้ตามให้ทันนะเพื่อน เรียบร้อย อยู่นอกเรือซอมบี้ เก็บแล้ว ไม่ได้อะไรเลย โอ้ ให้บอกน้อยเก็บแล้วได้หนึ่งเนี่ย โอ้ กากว่ะ เกมกาก ปลากลัว อ๋อ นี่จับเวลามา ผมนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงให้ฉันพูดจบก่อนดิ ผมนี่เก่งมากนะฮะ เรื่องแบบไอ้พวกนี้นะฮะ ดู จงดู โคตรเท่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โจะ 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 โอ้ no แบะ no แบะ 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 เรียบร้อย ใต้น้ำไม่มีสึนามิ ไม่ใช่ดิ ไม่มีฉลาม โอ้ โน มาเบรนโด มาเบรนนะ มาเบรนนะ จุ๋ม โอ้โห แค่อยู่ใต้น้ำทำไมมัน ตองตองตุงเต็งตองติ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 งตอง ติงตองติงติงตุงติงตองติงตองติงตองตองตุงติงติงตองติงติงตอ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 ง ติงตั้งแตงกระตองแตงต้องแตงตองเราไม่รู้นะคะเช่นชัยเราจะได้อาใหญ่นะคะตรงเช่นชัยนะ เอ็น สู้ ได้เงินเพิ่มเย้ได้เงินเพิ่มเย้เย้สู้ไม่เหมือนกลับไปข้างบน Survival the Tsunami กลับที่เกาะฉันพร้อมกับเงินหลักแสน โคตรรวยเลยว่ะเรา เอาอันแพงอ่ะอันแพงไม่เอาอันถูกแล้วสมาก็ โจ้เสร็จแล้วก็ต้องโจ้ไป โจ้ไปให้หมดต่อมาก็ dropper ไม่นะเงินฉันกลับมาหลักหมื่นแล้ว แหว ช้อปปิ้งครับเรา we want shopping อันเนี้ยราคาโอ้ โอ้อันนี้ได้แบบเป็นหลักพันแบบรวดเร็วทันใจ ก็ว่าอยู่ทันทีไม่ว่า dropper มาจากไหน dropper เซเว่น โอ้โห แกงกะหรี่ หอมอร่อยเลย แล้วก็จะตามมันกับอันที่ถูกที่สุด ทำนี้เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยจบเกม บร แหว ไม่ตามเกมครับขี้เกียจตาม I found an egg แบบงงๆ เรียบร้อยจนแล้ว ตามหาเอกต่อ Find the egg Find the ไข่ โอเคขี้เกียจเล่นละ บาย